สาธุ ขอให้ดวงความรักปีนี้เลิศเลิศปังปัง ขอให้ได้มีคู่กับเขาสักทีเถอะ โอ๊ยอีกแล้วไปมาสามวัดก็บอกแบบนี้หมดเลย แล้วจะมีดวงความรักกับเขาบ้างไหมเนี่ย
เฮ้ย เป็นไรเนี่ย
ก็ดูดิมาเสี่ยงดวงเนี่ย มันบอกจะไม่มีแฟนอีกแล้ว
โอ้ย เรื่องหาคู่ไม่ต้องเสี่ยงดวง นู่นไป Bangkok Matching
คืออะไรอีกอ่ะ
ก็ Bangkok Matching เขาเป็นบริษัทที่หาคู่ระดับ high-end คืออยากได้แบบไหนก็คือ list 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 เดี๋ยวเขาก็จะหาให้ทุกอย่าง อยากได้แบบไหน ตี๋หล่อความไฮโซ คืออยากได้แบบไหนคือบอกได้เลยนึกออกไหม ไม่ต้องคิดเยอะ ไป พาไปสมัคร